สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัตภูมิชนะใจสงฆ์ อยู่โรงเรียนวัดหนองนาครับ อายุ 12 ปีครับ อยู่ชั้นป.6 ครับ โกนโยน
ยื่น
ตะโกนโยนยื่นครับ
คิดว่าจะเอานำไปใช้ได้จริงไหมครับ
ได้ครับ
ถ้าเจอเพื่อนตกน้ำ หนูจะลงไปช่วยไหมครับ
ไม่ครับ
หาอะไรครับ
หาเชือกและแกลลอนครับ เอาโยนให้เพื่อนครับ
ถ้าเราลงไปช่วยตัวเองจะเป็นยังไงครับ
ชมไปด้วยครับ
ครับ นี่
เป็นครับ
คิดว่า ว่ายน้ำเป็นแล้วลงไปช่วยดีรอดไหมครับ
ไม่ครับ ปลุกครับปลุกและเรียก คนโทรให้คนโทรเรียก
โทรเบอร์อะไรครับ
เบอร์1669ครับ30 ครั้ง
เป่ากี่ครั้งครับ
เป่า2 ครั้งแล้วก็อีก30ครับ
ครับ5 รอบนะครับใช่ไหมครับ
ครับ
ใส่ไปลึกเลยครับใส่ไปลึกเลยนะครับ
ซ้ายนะครับ ใส่ไปเลยครับ
ให้ชนเลยครับเนี่ย ให้ชนเลยครับเพราะว่าตัวครับหนู
พาดออกตัว
อ้าวพี่ขอดูให้รอบหนึ่งดู
เอา อีกรอบหนึ่งรอบดูเห็นไหมครับเอาไปข้างหน้า
ทำตาม เดี๋ยวพี่ขอรอบหนึ่ง หนูทำตามพี่ครับปล่อยมือขอไปก่อนปล่อยก่อน อ่ะ
พาดไปข้างหน้าปล่อยเลยครับ
เชือกขึ้นมา จับเชือกขึ้นมา จับขึ้นมา เห็นพี่เขาไหมจับขึ้นมา
พาดไปข้างหน้า
พาดมาไปหาพี่เขา
อย่าพาดเข้าข้างในอย่าพาดเข้าข้างในเอาพาดไปข้างหน้าโอ้โหตบมือให้เพื่อนหน่อยตบมือตบมือ เกือบไป ออกนอกถุงนะครับแล้วสาวเชือกที่อยู่ในถุงสาวลงไป สาวเชือกที่เหลือให้หมดจากถุง
ใครเจ็บหลังครับ
เอาเข้าไป
เร็วเร็วเร็ว
สาวเข้านะครับสาวออก มีห่วงเอาไว้นะครับ อ่ะใครเสร็จแล้วรวบหูถุงครับสองข้างเลย สอง
เลย นะครับ ขอแป๊บเดียวครับร้อนไหมครับ นั่นแหละครับร้อนนะครับหนูห่วงคุยกันก็ยืนอยู่งี้แหละครับลอกเพื่อนนะครับห้ามลอกนะครับก้าวมาเลยครับก้าวมาเพื่ออะไรครับ เป็นหลักครับเป็นหลักครับจมน้ำไปแล้วนะครับที่หมู่บ้านอะไร จำไม่ได้บ้านอะไรพี่
เดี๋ยวเขาดึงตกน้ำ
ตกไปครับแล้วห้ามถอยหลังครับห้ามถอยหลัง
ห้ามถอยหลังอย่างนี้
นี่ไม่ได้นะครับต้องดึงแล้วสาวครับดูพี่เอครับสาวครับห้ามสาวเก็บครับสาวทิ้งไปเลยครับนี่เห็นไหมครับ พี่สาวทิ้งนะครับใช่ไหมพี่สาวทิ้ง
ยังไม่ทิ้งครับ
ยังไม่ทิ้งนะครับ อุ้ยเบาจังเสียงพระสวดมนต์ดังกว่าอีกพี่ ครับ
ออกเส้นเลย ตึงๆไว้ตึงๆไว้ จับดีๆโน้มตัวลงโน้มตัวลง โน้มตัวลงนะโน้มตัวลง โน้มตัวลง ยืนดีๆยืนดีๆ พร้อมยัง โน้มตัวลงโน้มตัวลง โน้มตัวลง เอ็นตัวหลังเอ็นไปหลังเอ็นไปหลังเดิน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  เดิน ดึงอีกดึงลงดึงไปดึงไป ดึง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  ดึงไปดึงไป ดึงดึงดึง โยนโยนโยน มาลูกเอาลูกเอา
ไปอีกหนูเดินไปอีก เชือกใครสั้นนะครับเดินมาได้ครับ
ของใครเส้น
โน้มตัวเร็ว
เตรียมตัวเตรียมตัว
โน้มมาโน้มมา
เตรียมตัว
โน้มมา
เตรียมตัว
แล้วดึงตัวไปด้านหลังครับดึง
โน้มตัวด้านหลังทีนี้แบงหลังเดิน
สาวเลยเร็ว
สาวไป สาวเอกสาวเอก
สาวทิ้งครับการห้ามเก็บนะครับห้ามเก็บสาวทิ้งสาวทิ้งสาวทิ้ง เดินมาด้านนี้ครับเดินมาเลยนะครับ
โอเคครับ
เร็วเร็วแถวใหม่เมื่อกี้เดินมา
1 บาทนะครับ
นะครับเป็นฐานโยนนะครับอันนี้คือฐานยื่นนะครับ ยื่นไม้สิ่งของนะครับให้เขาจับท่อขึ้นมา ชูขึ้นมาสองมือ ชูครับเหยียดแขนให้ตึง เหยียดแขนให้ตึง จับให้สุดครับเหยียดแขนให้ตึง สองมือเหยียดให้ตึง เท้านำเท้าตามครับก้าวมาเท้านำเท้าตามก้าวมา แล้ว วาดไม้มาด้านขวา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  ขวาครับไปอีกครับไปอีกไปอีก นะครับด้านขวาหนูอย่าเพิ่งเอาลงมาสุดครับมาหาเพื่อนตรงกลาง เหยียดนะครับยื่นมายื่นมายื่นมาให้ถึงโน้มตัวมาครับไม่ถึงก็โน้มตัวมา อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง อย่าเพิ่งดึงนะครับแล้วจับครับสองมืออย่าเพิ่งสวยครับอย่าเพิ่งรักสวย ดึงครับดึง ดึงครับดึงเลยสองมือดึงเร็วเร็วห้ามถอยหลังครับดึงสาวเข้าไป ถามด้วยครับถามเพื่อนด้วย ไม้ขึ้นตั้งขึ้น อย่าหัวเราะครับอย่าหัวเราะตั้งขึ้นเร็วสองมือเร็ว สองมือ นอนลงไปนะครับ พร้อมยังครับ พร้อมแล้ววาดไปด้านขวา ขวามือ กับพื้นเลยครับกับพื้นเลยกับพื้นเลยครับ วางลงไปครับหนูยืนยืนไม่ถึงนะครับเวลาไม่ถึงเราต้องนอนครับ นอนบริเวณริมสระนะครับริมบ่อนะครับแล้ววาดไปครับให้เพื่อนนะครับ วาดตรงกลางครับวาดไปเลยนะครับวาดมา ช้าๆครับช้าๆวาดมา รู้ไหมครับทำไมถึงให้วาดครับไม่ให้ ที่มือด้านหน้านะครับเพราะว่าคนตกน้ำครับจะแทงตาหรือแทงหน้าบริเวณหน้าครับและจะจมน้ำนะครับห้ามเลยนะครับ เราไหมครับ
ดึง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 
เพื่อนตามครับเพื่อนตาม
ดึงท่อ
วางท่อไว้ครับเป็นแถวเดียวกันครับ
ตกน้ำลงไปเนี่ยเนาะ เรามีเพื่อนโยนขวดให้เรานะวันนี้เราก็เลยมาฝึกวิธีการกอดขวดนะคะพอโยนลงไปแล้วเนี่ยเราจะกอดขวดเราก็จับแล้วก็กอดขวดไว้ถ้าเวลากอดขวดไม่ต้องเก่งนะคะไม่ต้องเก่งก็คือว่ากอดให้มันแนบตัวเบาๆพอกอดปุ๊บเนี่ยเราก็เงยหน้าขึ้นนะคะเงยหน้าขึ้น ให้ปากกับจมูกมันลอยน้ำตาจมน้ำไม่เป็นไรนะคะ ตอนแรกขาจะจม ถ้าเราอยากให้ขามันลอยเราก็เลื่อนขวดลงไป นะคะหรือว่าถ้าเรายังหนีบขวดไม่เป็นเรากอดขวดอยู่เฉยๆก็ได้กอดขวดนอนอยู่เฉยๆเราก็สามารถที่จะลอยน้ำได้เนาะทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะให้มือว่างนะคะ ถ้ายกขึ้นไปงี้ยกยากไหมลองยกซิ ยกยากไหมยกยากเอาใหม่มือแอนอกยกพุง พับขาเวลาพับขานะคะเพราะว่ามันจะจมนะคะเราแอนงี้ปุ๊บ อุ๊บเก็บลมหายใจเข้าไปปุ๊บปอดเราก็จะพองนะคะเราก็จะมีโอกาสในปอดเราก็จะลอยน้ำได้เนาะก็จะมีปอดที่ขากับปอดที่แขนพอถ้าใครว่ายน้ำไม่เป็นพอเราหนีบขวดแล้วมือเราเป็นอิสระเราก็สามารถที่จะทำมือเบาๆขาไม่ต้องตีนะคะขาก็อยู่นิ่งๆหนีบขวดไว้ก็ทำมือเบาๆเราก็สามารถที่จะเข้าฝั่งได้
จับ นะครับอีกมือซ้ายกดขวดเอาไว้ เวลาเราลอยตัวลงไปขวดมันจะดันขึ้นมานะครับขวดมันจะดันขึ้นมาเรากดขวดเอาไว้นะครับอย่าให้ขวดออกนอกตัวเด็ดขาดนะครับอย่าบิดซ้ายอย่าบิดขวานะครับรู้ไหมครับ เวลาเก็บลมหายใจยืดอกยกพุง สูดลงไปเยอะนะครับวิธีการจับขวดจับยังไงครับโอเคหันหน้าฝั่งนู้น นั่งลงต่ำๆต่ำๆต่ำๆอีกนอนลงมา เหยียดขาไป เหยียดขาไปช้าๆไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับอย่าเก่งนะครับคออย่าเก่งคอห้ามเก่งคออย่าเก่งคออย่าเก่งอย่าเก่งคอครับปล่อยอิสระปล่อยอิสระปล่อยอิสระครับปล่อยอิสระ งอขานิดนึงงอโอเค ทางขานิดนึงทางขานิดนึงโอเคขวดติดตัวไว้ติดตัวไว้ตลอดเวลาทำแก้มมังป่องไว้เอาลมเข้าแก้มมังป่องไว้เชยคางอีกเชยคางขึ้นนะเชยคางขึ้นอีกอีกเดี๋ยวหนูจะลอยได้แล้วครับเก็บลมหายใจไว้เยอะๆเยอะๆนะครับเยอะๆนะครับอย่าบิดตัวอย่าบิดตัวขยับขวดลงไปนิดนึงขยับขวดลงไปโอเคเชยคางขึ้นเชยคางขึ้นเก็บลมหายใจไว้เดี๋ยวหนูจะลอยได้แล้วครับอีกสักครู่นะอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวหนูจะเป็นคนเก่งละโอเครองอขานิดนึงงอขาไว้ เก็บลมหายใจไว้เยอะอย่าบิดตัวห้ามบิดตัวอย่าบิดตัว อย่าบิดตัวครับอย่าบิดตัวอย่าบิดตัวอย่าบิดตัว ห้ามบิดกลับมาคืนให้ได้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะครับช้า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 ๆไว้ช้าช้าๆไว้เลื่อนตัวลงไปหนีบที่หัวเข่าเลื่อนตัวลงไปช้าช้าๆเลื่อนตัวลงไปอีกอีกอีกหนีบไว้หนีบไว้แล้วเหยียดขาไปเหยียดขาตรงๆเหยียดขาตรงๆโอเคกางแขนไปกางแขนนะครับกางแขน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 เหมือนกางเขนนะครับ โอเคครับช้าๆนะ สูดลมเข้าไปอีกเยอะๆมือกางแขนไว้มือกางแขนไว้อย่าเก่งแขนอย่าเก่งแขนอย่าเก่ง แขนห้ามเก่งครับอย่าเก่งอย่าเก่งเหยียดตรงๆแบบพระเยซูเลยกางแขนไว้ เชยคางขึ้นเชยคางขึ้น เก่งมากใจเย็นนะครับมือห้ามตกนะครับมืออย่าตกหูหักข้อมือไว้หักข้อมือสองข้าง อย่าบิดตัวห้ามบิดตัวหัวเข่ากดลงไปน้ำ หัวเข่ากดลงไปน้ำ โอเค เชยคางขึ้นนะครับอยู่เฉยนะเดี๋ยวกดออกแล้วอยู่เฉย เอาถ่างขานิดนึงใจเย็นใจเย็นเชยคางขึ้นทำแก้มมังป่องไว้ทำแก้มป่องไว้ตัวอย่าบิดเฮ้ย ทางขานิดนึงลูกทางขานิดนึงทางขานิดนึงทางขานิดนึง ขาอย่าเก่งขาห้ามเก่งขาอย่าเก่งนะอย่าหนูจะลอยได้นะใจเย็นนะคะใจเย็นๆอย่าบิดตัวห้ามบิดตัวอย่าบิดตัวอย่าบิดตัวอย่าบิดตัวนะครับอย่าบิดตัวเดี๋ยวหนูจะลอยได้นะใช่ใช่ใจเย็นใจเย็นไป ทำได้หนูทำได้หนูเก่งหนูเยี่ยมมากเลยเก่งมากเก่งมากสุดยอด โอเค สูดลมเข้าไปทำแก้มมันป่อง
เงยหน้าขึ้น
ทำแก้มมันป่องไว้อย่างนั้นสูดลมเข้าไป ถูกไหมครับโอเคจับคอขวด จับยังไง
เงยหน้าขึ้นอีก
จับคอขวดอย่างนี้ครับ พิงตัวอย่างนี้เอาไว้ ไอ้พุงอย่าไปเก่งอย่าเก่งพุงอย่าไปเก่งพุง
เงยหน้าขึ้นมา
อย่าเก่งคอ
เงยหน้าขึ้นมา
อย่าเก่งคออีกปล่อยอิสระลูกเหมือนนอนอยู่บ้านใจเย็นงอขานิดนึง
เงยหน้าขึ้นมาพี่ เงยหน้าพี่ เงยหน้าผม
งอขานิดนึง คออย่าเอียง
เงยหน้าขึ้นมา
คออย่าเอียงคออย่าเอียงคออย่าเอียง กดติดตัวไว้กดติดตัวไว้กดไว้แน่นๆงอขานิดนึงงอขา
โอเค เงยหน้าขึ้นหลับตาไว้ โอเคกดขอไว้กดขอไว้เนี่ย สูดลมหายใจเข้าลึก สูดลมหายใจเข้าลึกโอเคเยี่ยม งอเข่าเข้ามางอเข่าเข้ามา เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นเงยหน้าครับเงยหน้าไว้เงยหน้าไว้ โอเค ขวดลงมาหนีบครับ เลื่อนขวดลงมาหนีบที่ขา เลื่อนขวดลงไปหนีบที่ขาครับ โอเค ก็แขนขึ้นมาช้าๆ ค่อยๆแขนมาช้าๆ แขนโหนกขึ้นครับแขนโหนกขึ้นแขนโหนกขึ้นโอเคเยี่ยม โอเคแขนหน้าขึ้นหลับตาไว้ โอเคแขนโหนกขึ้นครับแขนโหนกขึ้น สูดลมหายใจเข้าลึกๆเชิดหน้ามาเชิดหน้ามา เชิดหน้าไว้เชิดหน้าไว้โอเค สูดลมหายใจเข้าลึกๆ
ต้อง balance ที่ขาก่อนนะครับ เชิญคางขึ้นเชิญคางขึ้นเยอะๆเยอะๆเชิญคางขึ้นเยอะๆอยู่เฉยๆใจเย็นทำสมาธิเหมือนเรานั่งสมาธินะครับใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องไปคิดอะไรทำแก้มป่องไว้ ทำแก้มป่องไว้เชิญคางขึ้นเชิญคางขึ้นเชิญคางขึ้นทำแก้มป่องอีก อีก อยู่เฉยๆนิ่งๆนิ่งๆอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆนิ่งๆขาอย่าเกร็งขาอย่าเกร็งใจเย็นใจเย็น
7 8 9 9 9 9 10 1
มืออย่าออกจากหูแนบหูไว้แนบหูไว้หักข้อมือไว้ หักข้อมือไว้นะครับใจเย็นงอขานิดนึงลองงอขานิดนึงดิงอขาก่อนงอขางอขางอขาใจเย็น นะครับเดี๋ยวหนูจะลอยได้สักครู่นะโอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอเคเยี่ยมมากครับ โอเคสุดยอดอึ๊บ แล้วเอามือซ้าย กดขวดติดตัวเอาไว้อย่างเดียวนะครับอย่าเอาออกนอกตัวเด็ดขาดนะครับแล้วยืดอกยกพุงเก็บลมหายใจ ยืดเข้าไปเก็บลมเข้าไปสูดลมเยอะๆหันหน้ามาไปดูใคร ยืดอกยกพุง อ่ะจับขวดจับไม่ได้นะครับจับไม่ได้ครับนั่งต่ำๆนั่งต่ำเอาคอปิ่มน้ำเอาคางปิ่มน้ำอย่าเพิ่งนอนใจเย็นนั่งเฉยๆก่อนนั่งเฉยๆก่อนนั่งลงไปนั่งลงไปนั่งลงไปเอานอนแล้วก็เอนลงมาลูกเอนลงมาช้าๆเอนลงมาใจเย็นใจเย็นนะครับอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวนะครับเลื่อนขวดลงไปนิดนึงเอามือกดติดตัวไว้งอขานิดนึงค่ะงอขาขานิดนึงขานิดนึงงอขางอขางอขาเก่งมาก คออย่าเก่งนะคะคอไม่ต้องไปเก่งนะคอยได้มืออย่าเอาออกจากตัวนะครับกดขวดไว้อย่างเดียวนะเก็บลมทำแก้มป่องๆไว้อุ๊บ เดี๋ยวหนูจะลอยได้ไม่ต้องไปมากเลยว่ายน้ำไม่เป็นแต่หนูลอยได้นะคะใจเย็นๆหมดไปหนึ่งท่าใจเย็นนะคะท่าที่สอง ทำแก้มป่องเชิญกลางขึ้นเดี๋ยวหนูจะลอยได้นะสักครู่นะอย่าบิดตัวอย่าบิดตัวเด็ดขาดนะใจเย็น เชิญกลางขึ้นอึ๊บ มือแนบหูไว้มือแนบหูไว้แนบหูไว้กดลงไปน้ำหน่อย
ปล่อยขวดออกไป ช้า ช้าเพราะว่าปล่อยขวดออกไป ปล่อยขวดออกไปช้าเงยหน้าขึ้นมา สูดลมหายใจเข้าไปเงยหน้าขึ้นมาเงยหน้าขึ้น แขนมือตกสิครับ
เอาขวดแนบไว้ขวดแนบขวดไว้นอนมานอนเหมือนนอนอยู่บ้านใจเย็นๆเหมือนนอนอยู่บ้านคออย่าเกร็งคออย่าแข็งคออย่าแข็งเสยคางขึ้น อีกใจเย็นๆใจเย็นๆเสยคางขึ้นอีก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 10 นอนไหมครับนอนไปเรื่อยๆนอนไว้นอนไว้
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มครับยิ้ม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 
กล้องหน่อยแล้ว
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโอเค สูดลมหายใจเข้าลึกๆ โอเคสูดลมหายใจเข้าลึกๆ
เงยหน้าขึ้นมา เงยหน้าขึ้นมา ลากขวดลงไปหนีไปที่ขาเงยหน้าเก้า ลากขวดไปหนีไปที่
ตัว เอาขวดแนบตัวหลับตา เงยหน้าขึ้นไปพี่อยู่ข้างหลังไม่ต้องกลัวหลับตาค่ะหลับตาเอาหัวลงไปเลยนะคะหลับตาค่ะเอาหัวลงค่ะหัวลงโอเคหลับตาไว้หลับตาไว้ หลับตาไว้ค่อยๆเลื่อนขวดหลับตาไว้ทำตัวตรงๆนะคะได้แล้วได้แล้ว ค่อยๆหลับตาค่ะหลับตาแอนตัวขึ้นค่อยๆเลื่อนขวดลงมานิดนึงที่หลับตาหลับตาไม่ต้องลืมหลับตา เงยหน้าขึ้นอีกเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้น ค่อยๆค่อยๆอย่าให้ลืมตา
โอเค กดขอไว้กดขอไว้ โอเคเยี่ยมครับนอนครับนอนไปเรื่อยนอนไปเรื่อย ครับนอนไปเรื่อย สูดไป โอเคครับ
นะ ไว้ตะโกนโยนยื่นคือทักษะในการช่วยเหลือคนตกน้ำอันนี้เราจะช่วยเหลือภาคบ่ายนี่จะเป็นการลอยตัวเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับเวลาเราตกน้ำเนี่ยมีคนโยนขวดให้เราจะกอดยังไงให้ถูก ถึงจะลอยได้การกอดขวดก็มีวิธีของมัน มือโป้นิ้วชี้ เข้าตัว นะครับลองฝึกดูไม่ได้ไม่เป็นไรลุงอยู่นะครับโอเคโอเคเก่งมากแนบตัวลูกแนบตัวหน้าอย่างนี้โอเคท่านลูก ขดแนบตัวขดเลื่อนต่ำไปลูก เลื่อนต่ำไป โอเคโอเคเก่งมากโอเคนั่งนอนเนาะช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนตกน้ำที่ เพื่อนก็จะตะโกนเรียกละแล้วที่หนูก็รอผู้ใหญ่มาช่วยเหลือเรานะครับออดขดไว้อย่างเดียวออดขดไว้อย่างเดียวขดแนบตัว โอเคเลื่อนต่ำไปขดเลื่อนต่ำไปฮะ ขดเลื่อนต่ำไปนะฮะเลื่อนขดเลื่อนต่ำไปหาเข่าหนีไว้ หนีไว้ ตาแขนโอเคช้าช้าหลับตาหลับตาโอเคหลับตาหลับตาโอเคเดี๋ยวโอเคโอเคนิ่งไว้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 โอเค ไม่เป็นไรนิ่งไว้ นิ่งไว้นิ่งไว้ โอเคนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้เฉยไว้ นิ่งไว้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  นิ่งไว้ โอเคพูดได้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรรณาจันทร อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1โรงเรียนวัดหนองนา ขอบคุณที่มาให้ความรู้กับพวกหนูค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ